นี่ครับ หลังจากจับได้มาประมาณ1 สัปดาห์นะครับ สีเริ่มออกครับ มีเยอะเลยครับ นี่ครับ ไหนสีเข้มเลย ปลากัดทุ่งแท้นะครับ
โยกมาได้สัตว์
เนี่ยเอาอีก20 บาทเอาโอนบอกว่าโอนไปละ80
บาทไม่กับ80 บาทนะ
ไม่บอก นี่ครับ ปลากัดทุ่งแท้ครับ
ไม่โฟกัส
สนใจทักแชทได้นะครับ ราคาคุยกันได้ครับ แต่ทิ้งเบอร์ไว้ล่างคลิปครับ